วานเอ้ย
ก่อนแม่คนละส่วนกันเร็ว
เอ้ย โอ้ยลิงฮัลโหลเปรี้ยว
แม่เหมือนเดิมเลยแต่พี่อะ
แก่ขึ้น ตอนนี้ทำอะไรอยู่มั้งครับพาด
เอ่อตอนนี้นะคะก็อยู่ที่
โอเคขอบคุณมากครับ ไอออฟมึงไม่มีสิทธิ์พูด มึงไม่มีสิทธิ์พูด
เดี๋ยวๆผมชื่อออฟครับ
อยู่นิ่ง ออฟอยู่นิ่งๆ
ช่วงเนี้ยช่วงนี้เราต้องเงียบไว้ลูกเงียบไว้
ได้ได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีชาว Bradboy ด้วยนะฮะ วันนี้ครับผมมาตะลุยบ้านครูดุ๊กภานุเดชกันกับคุณพรพันธ์ คุณพรพันธ์มาส่ง คุณพรพันธ์มาส่งนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ขับรถมานะครับ แล้วก็ผมมาตะลุยบ้านเพราะวันนี้เราบรรดา AF2 เนี่ยเขาจะมาไหว้ครูดุ๊กประจำทุกปีนะฮะ น่าจะใช่ครูดุ๊กนะมะนก ใช่ ใช่ไหม นี่ฮะ โอ้โหวิมานครูดุ๊ก สวยมากฮะ แล้วก็ครูดุ๊กจะชอบแบบปลูกต้นไม้มากนะครับ และอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ ดีใจกว่าบอยมาก็คือแม่มาเนี่ย
โอ้ยมาส่งครับผม
เดี๋ยวกลับไปแล้วกลางคืนเขาจะได้เต็มที่ แม่เลยมาส่งเดี๋ยวแม่ก็กลับ
ผมมากลัวครูดุ๊กลืมหน้าว่าเป็นยังไงก็เลยต้องมา เพราะว่าทุกปีไม่ได้มาเลย
บอยไม่เคยมาเลยแม่
เหรอ
แต่ผมมาทำงานไง ใช่แต่
หมายถึงว่าไม่เคยได้มากับเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ไม่แก่เลยอ่ะ
แก่แล้วนี่หกสิบกว่าแล้ว ครูดุ๊ก แล้วเพื่อนๆมาแล้วเหรอฮะ
โอ้ยเขามากัน
จริงป่ะ
ครูรัก
อ๋อเดี๋ยวครูรักมาด้วย
ได้ยินว่าครูรัก
มาขึ้นไปขึ้นไปมันออกไปขึ้นไปขึ้นไป อันนี้บ้านครูเสร็จใหม่อันนี้อันนี้หลังนี้ไม่เคยมาครู
ออฟฟิศครับ
อ๋อ นี่เป็นออฟฟิศเฮ้ยดูดี ครับ อันนี้พี่แอมพี่แอมฮัลโหล แล้วก็พี่ว่านฮัลโหลลูกสาวใครสวัสดีครับพยายามไม่มาพี่ว่านเอ้ย
ก่อนแม่คนละส่วนกันเร็ว
เอ้ย
ก่อนนะก่อน
เอ้ยไอ้นี่ยังไงเฮ้ย
กอดกอดคน
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ไอ้นี่ยังไง
ไอ้ช่างมันกอดกอดคนดูครับ
ว้าวโอ้โหวันนี้รวบรวม โอ้ยลิง
น้องกระต่ายน้องสาวหนูเป็นแฟนคลับอแมนด้า
ฮัลโหลเปรี้ยว นี่ทอมแก่นะคะ
เอ่อขอโทษนะคะ ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ
แม่เหมือนเดิมเลยแต่พี่อะ
พี่อะทำไม
แก่ขึ้นเวลเดี๋ยวนะโทษนะ
เดี๋ยวขอขอ
ช่วยดูหนังผมตัวเองหน่อย ไฮไลท์ขาว
ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
ไม่เอา
ไม่เอาอยากเล่นกล้อง
ของกูพัง
ไม่พังขอยืมหน่อย
ไอ้พลาด
อยากเล่นกล้องอ่าโอเค ตอนนี้นะหันหันกล้องยังไงหันกล้องยังไงอ่าโอเคอ่ะหนึ่งสอง
อะไรอะมันเป็นคลิปวิดีโอ
อะไร วิดีโอ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ฟิตหุ่นครั้งสุดท้ายของชีวิต
ก็ไม่อยากเป็นพ่อแก่ๆไง แล้วไอโจก็อยากจะเป็นฟิตเหมือนกัน
อ่ะเขาไปแล้วเขาบอกแล้วเขาเข้าเข้าเข้าที่
เขา นี่เลย อันนี้สิทธิ์น้อง สิทธิ์น้องว่าไงฮะ สิทธิ์น้องนี่จะ train เหมือนกันนะตอนนี้
เอามาแล้วนี่เมื่อกี้กินหอยไปสองตัวเดี๋ยวต้องถ่ายรูปส่งให้
แอนแน่กินหอยไม่เป็นไรหรอกหูยโตว่าโตกับเฟยาตั้งเยอะเลย
ต้องมีก่อนนะ
โอ้มีก่อนนะ
ของผมครับของผม
คนเดียวเหรอคะ
ของของผมใช่เปล่าเฮ้ย
จะหันกล้องมาบอกนะ ผมไม่ยอมนะ ผมไม่อนุญาตนะ
เนี่ยทุกคนน่ะเอาแบบเอามาคนละไม้คนละมือแบบกูไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะโคตรนิสัยเลยอ่ะพี่ว่านเอาอะไรมาพี่แม่งไม่ได้เอาอะไรมาเลยอ่ะ
ผมไม่มีเลย
จริงป่ะแกก็ไม่ได้เอามีมาเหมือนกันใช่ป่ะ
ผมเอาเพลงมาฝาก
อ๋อโอเค นี่นะฮะอาหารสำหรับวันนี้ที่ลูกตาลไปเอาหอยมาจากไหน นี่
ออกมาเอง
หอยพารากอน
ใช่
มันจะเค็มมา
หวานสิ
นี่คืออาหารที่ทุกคนเขาเอามาแชร์กัน ส่วนผมแม่งไม่เอาอะไรมาเลยอ่ะ โจมึงเอาอะไรมา กูไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะเนี่ย แต่กูกินมาแล้วนะ กูไปกินข้าวกล้อง แล้วผัดกะเพราแบบไม่ปรุงไม่เยอะ
ในกลุ่มอะในกลุ่มไลน์ผมก็บอกแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมเอานี่มาเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาเผามันกินได้ไง
กินได้กินได้กินได้
ไม่ได้เอาอะไรมาเหมือนกันไม่ต้องสั่ง
แล้วเอาไปกัน
เอาอะไรมาวะ
เอาเอาตัวมาถึงนี่ก็เก่งมากแล้ว
ตุ่มเป็นไงบ้างตุ่ม
สบายดี
เจอยัง
ยังฮะ
อ่ะจูเลียโรเบิร์ตนี่จูเลียโรเบิร์ต
Eat Pray Love โอ้ย อันนี้ใครเอามาแหนมเนือง
อันนี้พี่แอมมามาจากอุดร
อ๋อจากอุดร
นี่แหนมเนืองนะคะ น้องเปรี้ยวมาค่ะ
มีไส้กรอกอีสานไหม
เอาบะมี่ค่ะ
เหรอ ขายเซลฟู้ดไหมตอนนี้
ไม่ค่ะเอาไหมเดี๋ยวฉีดให้จะได้หน้าเด็กนะ
นี่คุณยังเป็นกัปตันอยู่ป่ะ
ผมตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ
เป็นอะไรฮะ
แม่บ้าน
คิดไม่ทัน
แก้วมาแล้วบอย วี แปด ด้วยทุกคน แก้วประจำตัวนะฮะ เปรี้ยว ใครอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ฟิล์มครับ
น้องฟิล์มนะครับ เป็นอะไรกับเปรี้ยวอ่ะ
เป็นไรคะ
พี่น้อง
นี่ไงให้เขาตอบ
เอ๊สวยไม่มาก สวย สวย สวยไม่มาก แต่แฟนหล่อทุกคนเลยนะเราเนี่ย
เอาคิ้วคิ้วไหน
ไอออฟมึงไม่มีสิทธิ์พูด มึงไม่มีสิทธิ์พูด
เดี๋ยว
อยู่นิ่ง
ผมชื่อออฟครับ
ไม่เอา
ไม่อยากจะบอก
ๆ ออฟอยู่นิ่ง
ช่วงเนี้ยช่วงนี้เราต้องเงียบไว้ลูกเงียบไว้
ได้ได้ครับ
ๆ คืออันนี้มากินกันสองคนเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
ไม่ค่ะซื้อไหม
นะครับ ครูครับ ตอนนี้สตูครูเป็นกลิ่นหมูกระทะแบบ
เป็นร้านหมูกระทะเป็นร้านปลาเผาเป็นร้านขายหอย
มันไม่อาร์ตอีกแล้วอะครูทำไมเขาเขาจิบไวน์กิน cheese platter กินแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้เพราะครูก็ไม่กินอย่างนั้น
เอาเหรอ <laughs> กินอะไรอ่ะออฟ
ผมชื่อออฟครับ
กินหอย
กินหอย
กินหอยกินใหญ่เลยอ่ะ
กินมากี่อันแล้วว่า
อาเชิญนะฮะดุกหมูกระทะ
ดุกหมูกระทะ
ครูคะทำไมเราถึงไปบ้านพี่บอยไม่ได้แล้วนะพี่ปาน
ไม่นะบ้าจังทำไมพี่บอยใจร้ายไม่ให้ไปวะ
ก็มันไปอ้วกไว้แบบ
มันไม่ช่วยอย่างเดียว
ประตูพัง
เออมันทำประตูพังด้วย
ใช่ไหมต้องเปลี่ยนประตูห้องน้ำ
ครูระวังดีๆนะครับเฮ้ยอัปเดตหน่อยฮะคุณโจพานุพานุพงศ์
ผมดูคลิปพี่ที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้แบบแย่ๆรู้ดาวดาวๆแบบรู้สึกแย่ตอนนั้นแบบเออแล้วสุดท้ายอ่ะพี่ก็ให้ทีมงานพี่ไปทำนม
เป็นการมอบความสุขคืนให้กับทีมงาน
ใช่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า
สมัครเป็นทีมงานทันไหม
ผมรู้สึกว่าเออ
อยากทำนม
เปล่าลูกผมอ่ะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีนมเลย
เฮ้ย
ยังกี่ขวบเอง
เดี๋ยวก่อนเคสเพิ่งจะสามขวบเองคุยกับลุงบอยหน่อย
น้องเคสน้องเคส
เคสโอ้ยระวังนี่ทำอะไรพี่โจอัปเดตหน่อยแฟนๆ
ครับ
เป็นกัปตันแล้วยังไงทำอะไรอีกมั่ง
รายการสอนศิลป์
สอนศิลป์
ช่อง เอ แอล ที วี สอนศิลปะเด็กอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
เพลินๆแล้วก็ผมจะบินไปไปกลับๆระหว่างประเทศไทยกับดูไบเพราะว่า
แฟนทำดูไบ
แฟนยังบินอยู่
อ๋อโอเค
แล้วก็ลูกก็เดี๋ยว
แฟนอิมิเรตใช่ป่ะ
ใช่
เคสเข้าโรงเรียนยัง
เคสยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
สามขวบแล้วนะ
คืออยากอยู่เล่นกับเขาเยอะๆเพราะว่าจริงๆอ่ะต้องเข้าอนุบาลหนึ่งแหละแต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวไปเข้าอนุบาลหนึ่งเทอมสามแล้วกันขอยังอยู่กับเขาแบบเวลาพาไปเล่นนู่นเล่นนี่
อ่าดีจังเลยพี่โจ
พี่บอย
ครับ
ไม่ยาก
น่าจะปีหน้าน่าจะเข้าเข้าเรียนละสองขวบครึ่งเฮ้ยเปิดหอย
เปิดหอย
อ่ะถ้าเรื่องหอยต้องปรึกษาออฟ <laughs> อันนี้ไปซื้อถึงพารากอนนะฮะ
พารากอนพารากอน
ห้
สิบตัวกินให้หมดนะ
ห้าสิบ
แต่แต่แต่ล่อนหอยก็มาล่อนหอย
งานล่อนหอยก็มาประเพณีล่อนหอย
เชื่อผมป่ะเพราะแบบว่าการกินหอยนางรมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเพิ่มสมรรถภาพนะ
ทำไม
เส้นเลือดแตก
จริงเหรอ
ตายอย่างทรมาน
คอเลสเตอรอลไงบอกพี่บอยไปทีว่าราคาเท่าไหร่คืนนี้ที่พี่บอยต้องจ่ายค่าหอยห้าสิบตัว
เอ่อค่าหอยพร้อมกับไวไวโรเซ่อะเนาะ
เท่าไหร่
รวมกันก็หกพัน
หกพันกูกินกล้วยฉาบ
เฮ้ยนี่
ไส้สับปะรดดีกว่า
ลองชิมดูอร่อยดี
เหนียวอะสิ
ไม่ไม่รู้
เลขบัญชีเลขบัญชี
โอ้ยพี่บอยออกทั้งหมดเลยเหรอโคตรใจดีอ่ะ
พี่บอยเร็ว พี่บอยเอาเอามือถือขึ้นมา
พี่บอยออกทั้งหมดเลยเหรอใจดี
ถ้าพี่พี่ฟังพี่ฟังนะ
พี่อะมีลูกแล้วนะ
กฐินงานงานบุญกฐิน
ค่าเทอมลูกก็จะแพง
งานบุญกฐินนะพี่
ส่วนไอ้คนนะไม่มีลูกไม่มีเต้าอ่ะ
อ่ะ
มีเต้า
มีรู้ว่ามีสองเต้าแต่ยังไม่มีลูก
เอางี้พี่บอยหลัง
อยากมาขูดเลือดกับปู
หลังจากพี่บอยจ่ายตังค์คลิปเนี้ยพี่บอยจะได้คืนมากกว่า หกพัน เป็น หกหมื่น
ช่วยครึ่งหนึ่ง
สามพัน ใช่ไหมอ่ะอ่ะโอนเลย
ได้
พี่บอยแล้วแล้วค่าค่า
กูโอนอยู่แล้วอีพาด
ค่าซ่อมแจที่บ้านเท่าไหร่นะ
อันนั้นหกพันเหมือนกัน
อ่ะเงินเจ้าเงินเจ้าเงินเจ้า เงินเจ้า
ตอนนี้ทำอะไรอยู่มั้งครับพาด
เออตอนนี้นะคะก็อยู่ที่กาญจนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะก็อัปเดตนะคะตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่กาญจนบุรีก็ไปอยู่กับแบบว่าธรรมชาติมีวิวภูเขามีอะไรแล้วก็อนาคตก็จะมีรีสอร์ทเล็กๆนะคะเดี๋ยวไว้ให้เพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะประมาณ
อืม
สี่ห้า หลังอะไรอย่างนี้
ถึงสองเล็กๆถึงสองตารางวาไหม
สองเมตร
มีรีสอร์ทชื่ออะไร
ยังยังไม่ได้ทำเพิ่งสร้างบ้านเสร็จ
โอเค
เพิ่งพาพ่อกับแม่ย้ายไปแล้วก็ตอนนี้ปลูกมะม่วงอยู่เล็กๆแล้วก็ปลูกทุเรียนปลูกอะไรที่ปลูกได้
มันขึ้นเหรอวะ
มันไม่ขึ้นไงพ่อทำอะไร พ่อ
นิสัย
พ่อพ่อปลูกสิบต้นตายสิบต้นเลยจ้าแต่มะม่วง
ดีจ้ามะม่วงรอดแต่ไม่มีลูก
อ่ามะม่วงรอดไม่มีลูก
<laughs>
ยังสิเพิ่งย้ายไปสองเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังจะปลูกเอ่อมะนงมะนาวอะไรกะเพราขึ้นแล้วอ่าเดี๋ยวพ่อกำลังจะทำเล้าไก่
โอเค อ่า อย่าลืมทำกรงให้ตัวเองอยู่ด้วยนะ
ได้ค่ะตอนนี้ก็กำลังไปหาไอ้ไม่ใช่
<laughs> คุณรักสวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอย
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับวันนี้ครูมาด้วยครับผม <laughs> ทานข้าวครับครู นี่ฮะความอบอุ่น ปีที่แล้วมึงมาปะ
ไม่ได้มา มีปัญหาพอดีตอนนั้นแฟนมาแล้วแฟนจับได้
อ้าว
ว่าขโมยเงินไม่ใช่
ว้าย ไม้วงแพรมนะฮะน้องไม้วงแพรมเอ้ยทำไมผมมึงไปขนาดนี้แล้ววะไม้
กูทำสิ
<laughs> เอาอะไรมาฮะ
เอาเนื้อมาฮะนี่ฮะ
อ๋อเนื้ออันนี้อะไรฮะเป็นส่วนไหนฮะ
นี่เป็น chuck tender ครับ
chuck tender นุ่ม
นุ่ม
ไม่มีมันขายเนื้อแล้วฮะคุณไม้ตอนนี้ขายเนื้อขายไวน์ ติดลมซะแล้ว
ลูกๆไม่ให้กลับ
นั่นแน่ กูเหมือนดาราเด็กที่ต้องมีแม่มาตามอ่ะ ตอนเนี้ย ใช่เหมือนแบบ
ดาราวัยรุ่น
มาส่งแล้วก็ต้องรอรับกลับอะไรเงี้ยนี่ฮะทุกคนครับตอนนี้วุ่นวายกันมากเลยฮะเหล่าบรรดา AF2 ของเรานะฮะวุ่นวายเว้นกัปตันโจนะครับผม กัปตันโจเอ้ยลิ้นดีใช่ไหมมึงอ่ะ
ความสามารถพิเศษพี่โชว์
อ่าพรพันธ์เขาถ่ายเธอหมดแล้ว
ไม่ไม่จะมีพี่ไมค์ค่ะพี่ไมค์คน
ให้เขาก่อนใจเย็นๆแม่จะมา
ผู้จัดการดารากูนี่คือแบบ <laughs> อ่ะนิมนต์ครับนิมนต์คุณว่านคุณลูกตาล เอาแม่กูออกก่อน ตอนเนี้ยเหมือนแม่เป็นเจ้าภาพพูดตรงๆเหมือนแม่เป็นเจ้าภาพงานทุกคนอยู่กับที่ถ่ายกันอีกทีหนึ่งตอนเนี้ยอ่ะโอเคกูอยู่ที่เดิมเมื่อกี้เหมือนแม่เป็นเจ้าภาพเลย
กูอยู่ได้
แม่มาส่งเฉยๆนึกออกป่ะมาแม่ มา เอฟ สอง เพราะวันนี้เรามากราบไหว้ครูครูพี่เออผู้
พี่กูเป็นพี่มึงก็ได้ เจริญเจริญทุกคนนะ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ
อะไรที่มันโยนกันไปก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกขลาภก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้หายเรื้อน ขอให้เจริญเจริญไม่ไม่ปิดช่องนะ
แรงมาก
มีความสุขเจริญเจริญนะครับทุกคนนะครับขอให้ได้เป็นเจ้าของสายการบิน
ขอให้พบเจอสิ่งที่ดีงามขอให้ห่างไกลความทุกข์นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ
ดีงามพวกมันน่าจะไม่ได้เจอกันอีกแหละ
ถ้าอยากห่างจากไกลความทุกข์กับห่าง
วิธีคนแก่เนาะก็แบบ ใครมาไม่ได้ก็ say hello กุ๊กไก่ฮัลโหล Bradboy ก่อน Bradboy โอ้ยกุ๊กซิมเดี๋ยวดีเนี่ยโป๊ป่ะลูกโป๊ป่ะปิดนมก่อน หามออกป่ะหามออกป่ะ
ไหนอ่ะขอดูด้วย
โอ้ คลอดมาไหร่ครับ
ท้องมาประมาณห้าปี
เสียไงเสีย
ทุกวันนี้ตื่นเช้าตกใจทุกวัน
เสียทำไมฮะ
เวลายืนฉี่แล้ว
ไม่เห็น ไปแล้วครับทุกคนครับปิดคลิปนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าทุกคนดูเลื้อนกันมากเลยนะฮะ เอ เอฟ สอง นะครับสำหรับใครที่คิดถึง เอ เอฟ สอง ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะฮะเร็วๆนี้ฝากติดตามคอนเสิร์ตยี่สิบปี เอ เอฟ สอง ใคร กูตกลงก่อนแล้วกูไม่รู้
งั้นเป็นอย่างนี้เลยนะ Bradboy Channel Present
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์นะจ๊ะไม่มีสปอนเซอร์นะจ๊ะแม่ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
มันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ